สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับเราอีกครั้งแล้วนะคะกับบริษัท เจ้าสัวพาเที่ยวนี่ค่ะวันนี้นะคะเราก็นำท่านนะคะมาท่องเที่ยวที่เมืองพัทยาด้วยนะคะวันนี้เช้านี้นะคะเราเดินทางสู่เลยที่ตลาดน้ำสี่ภาคค่ะ
เรียนท่านเจ้าของที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่า
ขอความกรุณาท่านมารับเอกสารด้านหน้าประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ข้างในนั้นนะคะมีอะไรบ้างเขาบอกว่ามีของอร่อยๆด้วย
N11 ค่ะ N11
ขอบอกเลยนะคะว่า
คุณมนชัยประทีปพิชัยค่ะ
ด้านในเนี่ยนะคะของถูกจริงๆนะคะสำหรับคนไทยเอางี้ละกันนะคะเดี๋ยวเราไปบริเวณด้านในแล้วก็
คุณมนชัยประทีปพิชัย คุณณมนนะคะนาคสมภพค่ะ
ตามเรามาเลยนะคะว่าบริเวณด้านในนั้น มีร้านอยู่หนึ่งร้านคือร้านมะพร้าวน้ำหอม
คุณณ มนนาคสมภพ คุณกฤษณะบาทลาค่ะ
confirm
คุณกฤษณะบาทลา N42 ค่ะ N42 คุณนพพลแสนสงค่ะ
ไม่รู้ไงใครเดินไปก็
คุณนพพลแสนสง
สวัสดีค่ะ
คุณปาริชาติสมบัติค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณปาริชาติ
นี่ก็เป็นอีก
อัน
สมบัติ
หนึ่งไกด์ของ
นี้
ร้านซอเล
เรา
อันนี้ต้อง
ล่า
นะคะ
เป็นไกด์ของเราเป็นพนักงานที่นี่เก่า
ค่ะ คุณปะภาพรนะคะ
เชิญด้านนอกดีกว่าค่ะ
เป็นอดีต
ปะภาออนนะคะโพงามค่ะ
เป็นเขาเรียกว่า
คุณปะภาพรโพงามค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นเดิมทีเป็นอยู่ที่นี่มาเก่า
คุณ ละ วีเดชค่ะคุณจิรวี
แล้วก็ มา
อยู่ที่นี่มาเก่าเหรอคะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็
ค่ะ
คุณน
มาสมัครที่เจ้าสัวเที่ยวเขาชื่อว่า
วิดานะคะ คุณนวิดาบุญ
ไกด์เจี๊ยบค่ะ
ใช่ค่ะ
ปัด
สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบนะ
สวัสดีค่
คุณน
คะ
ะ
วิดาบุญประสาน
วันนี้นะคะน้องเจี๊ยบกับน้องปอยนะคะ
ค่ะ
จะพาพวกเราเจ้าสัวพาเที่ยวเที่ยวในตลาดน้ำสี่ภาคกัน
คุณปริชาติเด็กมงคลค่ะ คุณปริชาติเด็ก
ถูกต้องค่ะ
งั้นไปกันเลยดีกว่าค่ะ
มงคล
ค่ะตามมาเลยค่ะ
คุณสมยศ
อันดับแรกเลยนะคะสะพานค่ะ
ขออภัยนะคะ คุณสมยศอ่อนชนะค่ะคุณสมยศ
สะพานค่ะ
สะพาน
อ่อนชนะ คุณสรัญญาสุขันธีนะคะ
สะพาน
คุณสรัญญา
แล้วเคมัน
อันนี้นะคะเป็นบริเวณของตลาดน้ำสี่ภาคนะคะ
คุณสุพียาโชคปราโมทค่ะ
มีเป็น ทั้ง สะพานแล้วก็น้ำคลองนะคะ อันนี้ภาคกลาง
โชคปราโมทนะคะ
อันนี้นะคะโอ้โหเป็น
คุณอัตพรผู้สะอาดค่ะคุณอัตพรผู้สะอาด
ยังไม่เปิดนะคะสำหรับองค์พระพิฆเนศ
คุณเพ็ญทิพย์จงศรีหาค่ะคุณเพ็ญทิพย์จงศรีหา
สักการะด้านใน อ้าววันนี้นะคะ พี่เจี๊ยบกับน้องปอยเจออะไรเอ่ย
นี่เลยค่ะของขึ้นชื่อที่นี่ทำไมถามว่าของขึ้นชื่อ
คุณอาริยานะคะคุณอารีสุวิภา
ทำไม
เพราะติดป้ายมีชื่อ
นนท์ค่ะ
เออเลิศเหรอ
แล้ว
นะคะเป็นของขึ้นชื่อนี้ที่นี่คือโรตี
คุณจำ พิเคราะห์ผิดค่ะ คุณจำเกิดพิเคราะห์
ใส่ไส้ต่างๆ
ค่ะ
ใช่
คุณวรกรดวงแก้วค่ะ
อันนี้นะคะภาษาจีนอ่านว่าอะไรคะ
คุณวรกรดวงแก้ว
อ่านว่า
คุณวิเศษนะคะ
โรตี
มีวิชาค่ะ คุณวิเศษมีวิชา
แขกแล้วมั้งอันนั้นอะ
รถคนแขกก่อนมาจากสับ
คุณอานนท์คำภูมี
โร
แขก
ค่ะคุณอานนท์คำภูมี
ติง โรตี
โรตี
โอเคเดินสถานีต่อไปค่ะ
ออนันต์นะคะ
อันนี้นะคะน้องปอย
เรืองค่ะ คุณออนันต์ศรีบุญ
พี่ต้องแนะนำ
อ่ะ
เรือง
ปอยต้องถามพี่แจ๊บสิคะ
พี่เจี๊ยบอันนี้อะไรคะ
ดาบุญพุ่มค่ะคุณกฤษดาบุญพุ่ม
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่ารับสมัครพนักงานขาย
ไม่ใช่ค่ะนี่ป้ายโปรโมท
สรัญญานะคะ คุณสรัญญาพันยิ่งเจริญ
เป็นหุ่น
คุณ
ค่ะ
เป็น
โมเดล
คุณณพัฒน์
โมเดล
ทำมาจากสังขยากับแผ่นโฟมนะคะ
กัลยาวีแก้วคำค่ะ คุณณพัฒน์กัลยา
เชิญเถอะค่ะเดินต่อไปเรื่อยๆ
โอ้ โอเคนะคะตลอดเดินทางนะคะ
ทำไมไม่มีคนขายเลย
มาเช้านะคะ
ตลอดทางเดิน
เรา มาช่วงเช้าร้านค้าเขาเลยบอกว่าเช้าอยู่
ก็จะเงียบๆนิดนึง
ก็เลยจะเงียบๆนิดนึงเพราะฉะนั้นเราต้องคุยดังนิดนึง
อันนี้นะคะข้าวมันไก่ใช่ไหมคะ
แล้ว
ค่ะปากเป็ดทอดค่ะเนี่ยค่ะ
ปักเป็ดทอดมากพี่เจี๊ยบ อ่ะ
อันนี้คือเป็นเหล่งสูงของ ร้านนี้เป็นร้านทรมานเป็ดมากค่ะ
ทำไมคะ
ตอนนี้ที่ปากแดงไม่ได้สีปากนะคะ
ถูกต้องไหม
ยังไงคะ
เลือดลงปาก
<laughs> โดนห้อยหัวมา
จริงไหมคะถามก่อน
ใช่ไหมคะ โอ๊ะอัพแอบ
อ่ะ
ไม่ใช่ไก่
เป็นตุ๊กแก
เป็นตุ๊กแก
อ่ะ
เดี๋ยวถึงไหนภาคไหน
ถึงไหนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่ภาคใต้และภาคกลาง
โซนสองโซนนี้เป็นภาคใต้และภาคกลางแต่เราจะไป ภาคนู้นค่ะเราไม่
ภาคอีสาน
แต่
ไปที่
เดี๋ยวค่ะพี่ตอนนี้เราเห็นอะไรเกิดขึ้น
อะไรคะ
ฮะ
เราเห็นอะไรเกิดขึ้น
เราเจอ
ผู้ชาย
สูงเป้าก่อนสูงเป้า แล้วก่อนพูดก่อน
เดี๋ยวอีกก็บอก
เกิดอะไรขึ้น
นู่นใช่ไหมคะนู่น
เกิดอะไรขึ้นโอ้ดูสิดูนะคะอันนี้เป็นบรรยากาศของตลาดน้ำ4ภาคทั้งหมดเลยนะคะ
นู่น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  ถูกต้องค่ะ
และอันนี้คือเป็นสภาพของ
สภาพของ
เขาเรียกว่าคนบ้าที่นี่เขาเป็นทางที่มานอนพักผ่อนของคนบ้า
ตายแล้วอะ
ผีกะหลัว
เป็นผีของกะหลัวค่ะ
เป็นผีกะหลัวเมื่อคืนนี้กลับมาตอนเช้าฟ้องเฮียค่ะ
อ๋อ โอเคฟ้องเฮียค่ะโอเคนะคะอันนี้เดี๋ยวนะคะ มีแก้วไหมคะเอาแก้ววางให้พี่เขาเขาจะได้มีเงินใช้ไป
ชื่ออะไรอะคะลองดู
โอ้โหโชว์บัตรกันเลยทีเดียว
ผีกะหลัวนี่ชื่อนี้ใช่ไหมคะ
ชื่อนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปเที่ยวกันต่อค่ะ
ป่าป่า
ดิฉันบอกว่าฉันไม่ได้ไปเมื่อคืนนี้นะคะแต่คนบอกว่า
หน้าดำ ต้องให้เตือนเรื่องหน้าดำเรื่อย
เมื่อคืนนี้ฉันไม่ได้ไปนะคะแต่มีคนบอกว่า เขาจะเอาผมแน่
นะคะ
รู้ได้ยังไงอะพี่ไม่เคยบอกเลยนะ
ใช่ไหมคะ มีคนเดียวที่ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ ไป อ่ะน้องปอยคะเราถึงเกาะเสม็ดแล้วนะคะ
ไม่ใช่เกาะเสม็ดค่ะ
เกาะอะไรคะ
อ่านว่าเกาะเสมด
โอ้พยายามไปเดิน
โอเค อันนี้ชื่อว่าร้าน
อันนี้เป็นน้ำทะเลค่ะ
ดูเรียนมาก
ตอนนี้เขาบอกว่าเสร็จแล้วเขาจะตีระฆัง ไม่ใช่ร้านอาหารแต่เป็นรถไฟค่ะ
ไหนคะรถไฟจะมาทางไหน
รถไฟมาแล้วในนี้ อันนี้จะไหลไป
อันนี้จะไหลไป
นะคะวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในไม่ได้แล้วเพราะว่าจะมืด
นี่ไงคะรางรถไฟ
เราจะมืดแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเรื่องของการทำเดี๋ยวเจอกันต่อเลยแล้วกันนะคะที่
อ่างศิลา
ศิลามณีตึง
ไม่ใช่
อ่างศิลามณี
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะสำหรับช่วงนี้ จบแค่นี้ก่อนนะคะพักเบรก
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขอจบเพจก่อนแล้วก็ไปเจอกันที่ครั้งหนึ่งที่อ่างศิลาจ้า
ขออนุญาต อ่างศิลานะคะเพราะว่าขออนุญาตไกด์ช้อปปิ้งค่ะ แล้วเจอกันที่อ่างศิลาค่ะ